ครับ ดอกสวยๆ งามๆ เลย
แดงอะไร
ครับ
แดงปะลึง
แดงปะลึงนะครับดู ครับ แดงแต๊แดงว่าเนาะ แดงปะลึงครับ ครับ วันนี้เรามาชมการล้างเห็ดก่อแดงครับเนาะ นี่พาสองสาวมาล้างเห็ดครับ สวัสดีครับ
นะ ล้างเห็ดกันนะ
ครับผม โอ้ย ล้างเห็ดกันเหมาะเนาะ
ได้เห็ดก่อแดงมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ อุ้ย งามๆ เลยจ้ะนี่
อันนี้ยาย นี่ชื่อยายฟองครับเนาะ นี่แม่บ่าวไซครับ
อันนี้คือแม่บ่าวไซเด้อจ้ะนี่
ครับผม
อันนี้น้องแม่บ่าวไซคนนี้
มาอยู่ด้วยกันเนาะ เป็นคู่กันครับ อยู่คนเดียวก็ง่อม
ให้เลี้ยงจ้ะสองคน
อยู่คนเดียวก็ง่อมครับเนาะ ครับผม
ตอนนี้บ่าวไซมีละอ่อนให้เลี้ยงสองคน สามคน ครับ กับลูกสาว
ครับ
บ่มีหยังเฮ็ด พาล้างเห็ด
ครับ
เอามือเห็ดก่อแดงงามๆ แล้วจ้ะเนาะ
ครับผม เห็ดก่อแดงงามๆ ครับเนาะ
สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เด้อจ้ะ
ครับ นี่ โอ้
เหลือไม่มากแล้วนะเนาะ
ครับ
งามๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ
นี่ดอกตูมก็เหมาะเนาะ
จ้า
ดอกบานก็บานงามๆ อยู่ครับ
เพราะว่าเห็ดบานบ่ทันแห้งเนาะ
โอ้ นี่เห็ดแฝดด้วยครับนี่ โอ้ โอ้ เหมาะขนาดนี่ แฝดกู้ ครับ ครับ ดอกงามครับ ไปต้มเนาะยาย เอาไปต้มไปนึ่งเนาะ
รสชาติเป็นไงยาย รสชาติเป็นอย่างไร
หวานก็
รสชาติเป็นอย่างไร
หวาน หวานอะ
หวาน
หวานเนาะ
หวาน
ครับ โอ้ ครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมาเด้อนะครับ ติดต่อมาหาบ่าวไซสแนทได้ครับ จะโชว์หมายเลขเบอร์โทร เบอร์แอดไลน์ให้เนาะ ครับผม ครับ
เห็ดกำลังออกเยอะเนาะ
ครับผม
นี่สาวแอร์บ่าวไซหากันเองเด้อจ้ะนี่
ครับ
หามากันเองมื้อเช้านี่เนาะ
ครับ
บ่ายมาก็อยากมาล้างเห็ดซอยเพิ่นว่า
<laughs>
นั่งเหมือนออกกำลังกายไปเนาะ ปวดหลังก็เซาเด้อ ปวดหลังก็เข้าไปนั่งข้างใน
ครับ โอ้ ฟ้าฮ้องครับทางเพเนาะ
ฝนจะตกแล้วจ้ะ
กำลังจะตกมาเนาะ ชมบรรยากาศทางพุ้นครับ โอ้ ฟ้ามืดมาเนาะ ครับ
สาวๆ บอกเนี่ย ใครสนใจเจ้าโยวะ
เออ
ไม่อยากขายเอาเงินซื้อนมเหรอคะ
สนใจเห็ดก่อแดงก่อเจ้าเนาะ
เจ้า
สวยๆ งามๆ เอางามๆ งามๆ เลยเจ้านี่ หั่นน่ะ งามๆ เจ้า บอกท่านผู้ชม
งามเจ้า
<laughs>
นี่ครับ
เหมาะก็เหมาะวะ <laughs> เหมาะ บ่าวลาวนำ บ่าวเหนือนำ
ครับ เอาหลายๆ ดอกมาผ่อมากัน เอาเปียะโชว์ๆ หลายๆ ดอกนะ ดอกงามๆ
เอาโชว์หลายๆ ดอกว่ะ เออ งาม
ๆ นี่ครับ
เหมือนสาวน้อยเลยว่ะ
นี่ โอ้ โอ้ เหมาะเนาะ เอาได้ครับ ตัวนี้เนาะ โอ้ นี่ครับ
เหมาะ ครับ งาม
แดงอ่องตอง
แดงเนาะ ยายเนาะ ยาย ดอกนี่งามบ่นี่
งาม
งามเนาะ <laughs> งาม เออ
งาม งาม
งาม งามเนาะ สีแดงเหมือนแก้มสาวน้อยเนาะ แก้มสาวเหลือน้อยนี่เนาะ
สาวเหมือนยายลาก่อ
ครับ อ่ะ ช่วยกันล้าง เดี๋ยวจะไปลวกเนาะ ตอนนี้ไปลวกครับ จ้า ไปแกงให้คนเฒ่าตวยเนาะ
พามาผ่อเนาะ ว่าเฮา ครับผม ล้างเห็ดจังซี่น่ะ
ครับ
ตอนแนทนั่งล้างนี่ สองยายก็มาซอย
ครับผม จะก็ช่วยบางครั้งเนาะ
จ้า
ครับผม จะหาเห็ดหลายเนาะ
เห็ดหลายก็มาล้างซอย
ครับผม ครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ขอลาพี่ลาน้องก่อนเนอะนะครับ
คลิปสั้นๆ เนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
เอาสาวน้อยมาให้หายคิดถึง
ล้างเห็ดก่อนเนาะ ครับผม ไปชมคลิปใหม่ๆ วันต่อไปเนอะนะครับ คลิปเก็บเห็ด คลิปแอ่วป่าแอ่วดอยเนาะ ครับ วันนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนอะ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย